ยี่สิบห้า บาท แพ็กเกจสวยงาม มีน้ำกะทิ มะม่วง ห้า ชิ้น ข้าวเหนียวมะม่วง ราคาชิวๆ ยี่สิบห้า บาท เวลากิน ระวังกินไส้แม็ก อันตราย นี่ สวยงาม ชิมมะม่วงก่อน สุกกำลังดี กินกับข้าวเหนียว กินคนเดียว อร่อย ไม่ต้องแบ่งใคร อุ๊ย กินหกกินเลอะ แถมกะทิมาให้ ชุ่มฉ่ำด้วยน้ำกะทิ อุ๊ย ลืมไป กะทิไม่มีรอเรือ ข้าวเหนียว มะม่วง ข้าวเหนียวทุเรียนก็อร่อย แต่มันแพง กินแค่นี้ไปก่อน ข้าวสีม่วง Purple Rice ใส่ถั่วเหลือง โปรตีนเล็กน้อย อร่อย กินหลังบ้านชิวๆ กินคนเดียว อร่อย ไม่ต้องแบ่งใคร